สวัสดีค่ะพบกับนกวาสนาผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ เป็นผ้าโปรโมชั่น โปรโมชั่นสำหรับเดือนกุมภาพันธ์วาเลนไทน์นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ โปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกผืนผ้าในคลิปนี้นะคะ ที่ยกขึ้นมา จะมีทั้งสองเอ่อมีทั้งหมดสองคลิป จะแบ่งเป็นผ้ามัดหมี่หนึ่งคลิป แล้วก็ผ้าทอยกดอกหนึ่งคลิป ผ้าทอยกดอกก็จะเป็นคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเริ่มที่ ผ้ามัดหมี่หกตะกอค่ะ ผืนนี้มัดหมี่หกตะกอ เจ สองสามเก้าเจ็ด เจ สองสามเก้าเจ็ด นะคะ ผืนนี้จะย้อมสีธรรมชาติค่ะ กว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตร ย้อมสีธรรมชาติ ผืนนี้ราคาหน้าป้าย สี่พันแปดร้อย บาท ลดพิเศษ สิบเปอร์เซ็นต์ ลดไปเลย ห้าร้อย สำหรับผืนนี้นะคะ เจ สองสามเก้าเจ็ด เจ สองสามเก้าเจ็ด ผืนนี้จะเหลือ สี่พันสามร้อย บาท ลดเยอะเลยนะคะ สี่พันสามร้อย บาท สำหรับ เจ สองสามเก้าเจ็ด ผืนที่สองค่ะ ผืนที่สองผืนนี้เป็นสีฟ้า สีฟ้าใสเลยนะคะ ไม่ได้แกะไม้แขวนออกนะคะ จะเป็นหน้านางชายครุยค่ะ ผืนนี้จะเป็นหน้านางชายครุย พอดีมีผ้าหลายผืนก็เลยไม่ได้แกะนะคะ เจ สองสามสี่เก้า เจ สองสามสี่เก้า ผืนนี้ลายจี้เพชร เนี่ยนะคะ หนึ่งคูณสองเมตร มีหน้านางชายครุย ราคาหน้าป้าย สี่พันห้าร้อย บาท ราคาหน้าป้าย สี่พันห้าร้อย บาท ใครชอบสีฟ้าจองผืนนี้เลยนะคะ ผืนที่สามค่ะ ผืนที่สาม เป็นลายฟันปลา มาจากลายโฮนะคะ แต่ไม่มีขั้นๆ ก็เลยจะเรียกเป็นลายฟันปลานะคะ เจ สองสี่ศูนย์ห้า ผืนนี้ เจ สองสี่ศูนย์ห้า เนี่ยนะคะ กว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตร ราคาหน้าป้าย สี่พันแปดร้อย บาท ราคา สี่พันแปดร้อย บาท ลดไปเลย ห้าร้อย ค่ะ สำหรับผืนนี้นะคะ เจ สองสี่ศูนย์ห้า จำรหัสไว้นะคะ ผืนที่สี่ค่ะ ผืนที่สี่เป็น เจ สองสามสี่ห้า นกฟินิกซ์ เจ สองสามสี่ห้า ที่พูดมาทั้งหมดเป็นมัดหมี่หกตะกอทั้งหมดเลยนะคะ ที่พูดมา ผืนนี้ สี่พันสามร้อย บาท สี่พันสามร้อย บาท ลดไปเลย สี่ร้อย ค่ะ ผืนนี้นะคะ เจ สองสามสี่ห้า ค่ะ ด้านนี้ค่ะ นกฟีนิกซ์สีสวยค่ะ นี่นะคะ ผืนที่ห้าค่ะ ผืนที่ ผืนที่ห้าเป็นย้อมสีธรรมชาติ เจ สองสามห้าหก เจ สองสามห้าหก ประยุกต์มาจากลายโฮนะคะ ผืนนี้ สี่พันแปดร้อย บาท สี่พันแปดร้อย บาท อันนี้ยังไม่ได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลดไปเลย ห้าร้อย บาทนะคะ เนี่ยค่ะ ใครไม่ทันขอภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะคะ ศูนย์ แปด เก้า หก สาม ศูนย์ เก้า หก แปด เก้า ไอ ดี ไลน์ด้วยค่ะ ผืนที่หกค่ะ ผืนที่หก เจ สองสองหนึ่งหก เจ สองสองหนึ่งหก หนึ่งคูณสองเมตร สี่พันห้าร้อย บาท ที่บอก ราคานี้คือยังไม่ได้ลดโปรโมชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นราคาหน้าป้ายค่ะ เนี่ยค่ะ กว้าง หนึ่งคูณสอง เมตรนะคะ สี่พันห้าร้อย บาท ยังไม่ลดราคานะคะ ผืนต่อไปเป็นสีดำ ขาวดำนะคะ เจ สองสี่ห้าเก้า เจ สองสี่ห้าเก้า ราคาหน้าป้าย สี่พันสามร้อย บาท ราคาหน้าป้าย สี่พันสามร้อย บาทนะคะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ หักลบเอานะคะ สำหรับแต่ละผืนราคาที่แจ้งเป็นราคาหน้าป้ายค่ะ ผืนต่อไปเป็นสีแดงค่ะ ลายเชิงช้าง มีหน้านางชายครุยค่ะ เจ สองสี่เจ็ดสาม เจ สองสี่เจ็ดสาม นะคะ มีหน้านางชายครุย ผืนนี้นะคะ กว้าง หนึ่ง เมตร ยาวประมาณ สอง เมตรนะคะ สี่พันแปดร้อย บาทค่ะ หน้าป้าย สี่พันแปดร้อย บาท นี่นะคะ ผืนต่อไปค่ะ อันนี้ย้อมสีธรรมชาติค่ะ เจ สองสองสี่ห้า เจ สองสองสี่ห้า ผืนนี้จะย้อมคราม สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ผืนนี้ย้อมครามนะคะ สี่พันห้าร้อย บาท หนึ่งคูณสอง เมตรค่ะ อันนี้คือราคาหน้าป้ายนะคะ ผืนถัดมาเป็นลายเชิงช้างเช่นเดียวกันค่ะ เจ สองสี่เก้าหนึ่ง เจ สองสี่เก้าหนึ่ง ผืนนี้ หนึ่งคูณสอง เมตร สี่พันห้าร้อย บาท ราคาหน้าป้าย สี่พันห้าร้อย บาท เนี่ยนะคะ ผืนถัดมาเป็นสีแดงนะคะ เจ สองสี่เจ็ดสี่ เจ สองสี่เจ็ดสี่ เนี่ยค่ะ ราคาหน้าป้าย สี่พันสามร้อย บาท ที่พูดมาทั้งหมดผ่านมาแล้วก็คือทั้งหมดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกผืน ที่อยู่ในคลิปนะคะ อันนี้ผืนนี้ เจ สองสี่เจ็ดสี่ สี่พันสามร้อย บาท ยังไม่ได้ลดราคาจาก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผืนสุดท้ายของหกตะกอ ผืนสุดท้ายของหกตะกอนะคะ เจ สองสามหนึ่งหก เจ สองสามหนึ่งหก มีหน้านางชายครุยค่ะ มีหน้านางชายครุย ผืนนี้ สี่พันสามร้อย บาท สี่พันสามร้อย บาท เนี่ยนะคะ อันนี้เป็นหกตะกอเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้หกตะกอผืนสุดท้ายแล้วนะคะ ของที่ทำโปรโมชั่น ต่อไปเป็นสามตะกอค่ะ สามตะกอนะคะ ผ้าเนื้อแน่นลายคมชัด เจ สามห้าศูนย์ศูนย์ เจ สามห้าศูนย์ศูนย์ สำหรับผืนนี้นะคะ หนึ่งคูณสองเมตร ราคาหน้าป้าย สามพันสามร้อย บาท นี่นะคะ ราคาหน้าป้าย สามพันสามร้อย บาท เจ สอง โทษนะคะ เจ สามห้าร้อย เจ สามห้าร้อย ราคา สามพันสามร้อย บาท ราคาหน้าป้ายนะคะ ยังไม่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผืนต่อไปของสามตะกอค่ะ เจ สามห้าศูนย์เก้า เจ สามห้าศูนย์เก้า สำหรับผืนนี้นะคะ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท ราคาหน้าป้าย สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท เนี่ยนะคะ นี่เป็นสามตะกอนะคะ สามตะกอผืนถัดไป เจ สามสามเก้าศูนย์ เจ สามสามเก้าศูนย์ ผืนนี้เป็นไหมบ้านนะคะ เป็นไหมบ้านหนานุ่มค่ะ สามพันสามร้อย บาท สีสวยเนื้อแน่นค่ะ สำหรับผืนนี้เป็นไหมบ้านค่ะ ผ้านุ่มๆ ผืนถัดไปของสามตะกอ เจ สามสี่สองห้า เจ สามสี่สองห้า นะคะ หนึ่งคูณสองเมตร สองพันเก้าร้อย บาท ราคาหน้าป้าย สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ เหลืออีกสองผืนนะคะ ที่เป็นราคาโปรโมชั่น เจ สามสี่สามสอง เจ สามสี่สามสอง ผืนนี้ หนึ่งคูณสองเมตร สามพันสองร้อย บาท หนึ่งคูณสองเมตร สามพันสองร้อย บาท ยังไม่ได้ลดราคานะคะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ลบไปเลยค่ะ ผืนสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ เป็นราคาโปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ ผืนสุดท้ายเป็นโฮ โฮปันเตือดค่ะ เจ สามห้าศูนย์สอง โฮปันเตือด เจ สามห้าศูนย์สอง ย้อมสีธรรมชาติ เป็นผืนสุดท้ายที่ ทำโปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ หนึ่งคูณสองเมตร สี่พันห้าร้อย บาท ย้อมสีธรรมชาตินะคะ โฮปันเตือดค่ะ เป็นผืนสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ สี่พันห้าร้อย บาทก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ ตลอดทั้งคลิปที่พูดมาทั้งหมดจากราคาป้ายลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกผืนค่ะ ถ้าใครสนใจสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ แปด เก้า หก สาม ศูนย์ เก้า หก แปด เก้า เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าเป็นโปรโมชั่นของผ้าทอยกดอกค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ